สวัสดีครับ ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knight นะแล้วผมพีเซมนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาตี dungeon รายวันระดับโหดนะครับ โดยที่ใช้เอรินไกด์เนาะนี่เป็นไกด์นำทางนะครับ เอรินไกด์จะช่วยเราในการทำกลยุทธ์ การโจมตี ในการต่อสู้ dungeon รายวันระดับโหดนะครับ ตรงนี้เนาะเป็นไกด์นะครับ ไม่ใช่ trick หรือคำใบ้แต่อย่างใดนะตัวนี้สามารถช่วยให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้ช่วยให้ผ่านแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็ถือว่าเป็นไกด์นำทางแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของ dungeon ระดับโหดของวันอังคารนะครับ ชื่อว่าเมืองแร่ที่ถูกซ่อนนะครับ ตัวนี้เนาะข้อมูลศัตรูนะครับ ตามภาพทางขวามือมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็คือรูซี่ รีน่า ไปเจียว นาจา และโนโฮนะครับ อ่า แล้วก็ภาพทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ จะเขียนรอบที่หนึ่งนะครับ มีอยู่อัศวินหลักอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือรีน่า โนโฮ และไปเจียวเนาะ โดยที่รอบที่สองนะครับ จะมีนาจาเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ ตัว และรอบที่สามก็จะมีลูซี่เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น ห้า ตัวนะครับ ก็ตามภาพทั้งหมดเลย โดย skill หลักของศัตรูก็คือการฟื้นฟูนะครับ และสะท้อนค่าความเสียหายเนาะ สะท้อนค่าความเสียหายเท่าที่ผมเห็นมันก็มีแค่นาจาตัวเดียวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นฟื้นฟูนะครับ ของรีน่าและลูซี่เนาะ เอ่อ skill ที่แนะนำนะครับก็คือการลด turn ลดปริมาณการฟื้นฟูนะครับ ลดค่าความเสียหายและพลังป้องกันเอาสุดท้ายนี่มันราเชลชัดๆเลยเนาะ โอเคนะครับ ก็จะมีไกด์ให้ด้วยว่าอัศวินหลักที่ควรใช้ก็จะต้องมีขงเบ้งนะครับ ตัวนี้ต้านทานค่าความเสียหายของโนโฮนะครับ เดี๋ยวผมเอามาลองเหมือนกัน แต่เวลสามสิบไม่รู้จะใช้ได้โดยที่ไม่ตายหรือเปล่านะ เอ่อมี S นะครับ และยูรินะตัวนี้ผมแนะนำ S นะครับ S จะช่วยลดปริมาณฟื้นฟูได้เยอะมากๆเลยนะ ถ้าเป็นท่าหมู่ห้าเป้านะครับแล้วจะลดพลังป้องกันนะ โอเค ต่อไปราเชลครับ ลดค่าความเสียหายตัวอาตัวนี้ทั่วไปครับ ราเชลใช้ได้ทุกที่นะครับ โอเค ข้างล่างมีไกด์นิดหนึ่งนะครับ ไหนว่า เอรินบอกว่าวันอังคารนะครับรีน่าโนโฮเจียนาจาและลูซี่จะประกาศตัวนะครับ ศัตรูเหล่านี้มีอัตรารอดชีวิตที่สูงนะครับ เพราะว่า skill ฟื้นฟูของรีน่านะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญ จะต้องมีการใช้ skill ลดอัตราการฟื้นฟูของ S นะครับ ในการช่วยเหลือและใช้ราเชล ในการลดค่าความเสียหายของพลังป้องกันนะครับ ก็นี่เป็นไกด์ของเอรินนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าทีมที่ผมใช้ จะสัมผัสกับชุดนี้บ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมใช้จะเป็นชุดนี้เนาะมีการต่างกับเมื่อวานนะครับ ก็คือวันจันทร์ โดยที่ผมใช้ S นะครับ แทนยูริเนาะ แล้วก็ คาม่านะครับ แทนอุชง ผมไม่ได้ใช้ ขงเบ้งนะครับ เพราะว่าขงเบ้งผมมันเวลสามสิบเนาะแล้วมันยืนไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่แนะนำนะ ถ้าจะเอาเวลต้นๆเหมือนอุชงนะอุชงมีความสามารถอมตะนะสามสิบได้นะครับ อันนี้ทำไม่ได้นะขงเบ้ง โอเคนะครับ skill ผู้เล่นที่ผมใช้ตามนี้นะครับ ก็ตามไกด์ครับ ไกด์ ไกด์เนี่ยแนะนำมานะครับ บอกให้ เอ่อลด turn นะครับ ลดปริมาณฟื้นฟู ลดค่าความเสียหายนะครับ แต่ในอีกมุมหลักก็คือทีมเนี่ยมันจะเป็นทีม เอ่อถึก ฮิวและสะท้อนนะครับ คุ้นๆไหม ฮิวสะท้อนนะครับ มันจะเหมือนอีวานกับเจฟยืนคู่นะครับ ที่เหลือ ที่เหลือก็ทำถึกๆไว้นะครับ อันนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดวันอังคารแบบนั้นแหละ เนาะโดยที่ concept ในการเคลียร์ก็คือการทำ damage ที่ สูงมากๆจนทีเดียวตายนะครับ การฟื้นฟูของลีน่าไม่มีผล และ เราหรือไม่เราจะใช้ skill ฟื้นฟูของ S เป็นการเคาน์เตอร์นะครับ โดยที่ skill ผู้เล่นที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบ concept แรกแล้วก็คือการทำ damage ให้สูงที่สุดนะครับ ใช้ทุกอย่างตามนี้เนาะลด ลดอีกฝั่งนะครับ ลดเกราะอีกฝั่ง นะครับ ตรงนี้ ลดเกราะลดบล็อกนะครับ เพราะว่ารูซี่นะครับ เพิ่มบล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาลดบล็อกมาด้วยนะครับ ไม่งั้น wave สุดท้ายจะหนามากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทีมนี้ work หรือเปล่านะครับ ลุยกันเลย มาก่อนนะครับ ดูดี้ครับ จัดไป เฮ้ย ไม่ดีเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> เอ้า น่าจะไม่มีอะไร อันนี้ดีกว่าจะได้ ดูดีดีกว่า เทปแรกไม่มีอะไรครับ รอให้ skill cooldown ดีกว่าเนาะ
Complete. Oh, this page is your conclusion.
โอ้นี่ไงเพิ่ม โนโฮมีความสามารถคล้ายๆราเชลนะ มันเหมือนเป็นอีกราเชลอีกอันหนึ่งแหละ พูดง่ายๆนะครับ โอ้โห
Nemesis.
โอเค ผ่าน wave แรกได้ด้วยดีนะครับ การจารึกที่ผิดพลาดปึ๊ก โดน debuff หรือเปล่ามี debuff หรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้ใช้โนโฮเลยนะผมก็ไม่ค่อยรู้ท่าเท่าไหร่นะครับ โอ้โห มาแล้วครับท่าสะท้อน ครับไม่ลืมที่จะใช้ราเชลนะครับ rebuff ก่อนทุกรอบนะครับ โอเคขอแค่ให้เอสผมยินไปถึงอันสุดท้ายได้นะครับโดยที่ได้ใช้ skill นี้เนาะ skill บุปผาสะบั้นนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับเป็น key หลักของ dungeon รอบนี้เลยนะลดเป็น buff ฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเคาน์เตอร์รีได้อย่างแท้จริงเลย
Chapter complete.
นะครับและลบ buff ด้วย
It's your conclusion.
โอ้น่าจะอยู่ถึงนะดูสภาพแล้วล่ะนั่นไงสวย แต่ไม่มี skill อันนี้ละครับ จะเพิ่งตายครับขอใช้ก่อนได้ไหมไม่ได้ โอ้โห อ้าว ไงงั้นนะ รอบนี้ผ่านถ้าผ่านก็คงไม่ชิวนะผมว่า เนี่ยแหละโอ้โหแล้วแม่งติดมือด้วยนะ
Come, show us your true form.
มันผ่านได้แต่มันไม่ชิวอะ <laughs> อย่างน้อย concept แรกที่ผมคิดไว้ work อยู่นะก็คือทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ โอ้โห ผ่านได้แบบไม่ชิวนะอันนี้ <laughs> เจอมึนเฉยเลยครับ buff ติดจบแล้วครับก็ โอเคนะน่าจะได้แล้วล่ะ อ้าวตายเลย <laughs> ไม่ชิวครับโอ้โหยากเหลือเกินนะ ผมรู้สึกว่าโนโฮออก skill ก่อนบ่อยนะครับก็ขงเบ้งถ้าใครมีสี่สิบหรือถึกๆหน่อยก็เอาไปใช้ได้นะครับมาแทนคาม่าเนาะแต่ว่าผมเอาขงเบ้งออกนะแต่ผมแล้วผมใช้คาม่าแทนนะครับ อ่าโอเคจบไปแล้วนะครับกับ dungeon โหดรายวันระดับโหดนะ <laughs> ไม่รู้ พูดอะไรวะเนี่ยเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เป็นยังไงเนาะ ครับโอเคอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับผมเลือกการทำ damage ที่เร็วที่สุดนะครับ โดยที่ผมใช้คาม่านะครับตัวนี้แทนขงเบ้งที่เป็นตัว key เนาะ นี่นะครับอัศวินหลักในการโจมตีขงเบ้งนะครับต้านทานผลลดของโนโฮนะครับผ่านผลต่อเนื่องเนาะอันนี้แต่ผมเลือกใช้คาม่าแทนนะครับเอามา boost damage ให้รินนะครับผมขอไล่ทีละตัวแล้วกันนะครับรินนะครับ อุปกรณ์ตามนี้เนาะ ของผมใช้ตามนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเพื่อนๆน้องๆก็ใช้เนี่ยนะครับที่เป็นเอาเวกบวกห้านะครับ ทุกอย่างตามนี้ รินเหมือนเดิมนะครับเป็น damage หลักนะครับผมเลยเอามายืนข้างหลังเนาะเป็นสูตร หนึ่งสี่นะครับ รูดี้นะครับเอามายืนหล่อเหมือนเดิมครับก็คือทำให้ เอสกับราเชลตายยากนะถ้าใครไม่มีรูดี้เนี่ยผมแนะนำเป็นคารินล่าง Awake นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมแนะนำคาวินคาริน Awake นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้รูดี้แบบผมนี่แหละปล่อยมันตายไปเลยนะครับเอาถึกๆก่อน ต่อไปครับ S ครับหนึ่งใน key นะครับที่เราต้องใช้นะครับผมใช้เร็วๆเลื่อนๆเนาะ โดยที่ key ของมันก็คือนี่นะครับทำให้อีกฝั่งนะครับเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลดป้องกันนะครับตัวนี้ เก่งสัสๆเลยครับ แต่ท่านี้มาเคาน์เตอร์รีน่านะครับเพราะว่ารีน่ามีอยู่ทุกทุก wave นะ ก็ลดปริมาณฟื้นฟูเป้าหมายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและขจัด buff อีกสอง turn ขจัด buff ของโนโฮนะครับที่ไปเกาะอมตะอยู่เนาะ อันนี้นะครับ ต่อไปครับหนึ่งใน key อีกตัวหนึ่งก็คือราเชลนะครับเพิ่มโต้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะและลด ลดพลังป้องกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ราเชลก็เป็นหนึ่งใน key ที่ควรจะต้องมีติดไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดันนี้เนาะ โอเคที่ผมใช้จะเป็นเร็วจุดอ่อนนะครับทุกอย่างตามนี้เลื่อนๆ ไม่ได้อเวนะครับเพราะว่าออฟมันไม่ได้ top เนาะ เอ่อต่อไปนะครับคาม่านะครับคาม่าผมเอามา boost damage นะครับ โดยที่ผมไม่ได้ใช้ไกด์ที่เป็นขงเบ้งนะผมใช้คาม่าในการ boost damage ให้รินนะครับ ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับใส่เลือดๆดินนานๆแค่นั้นเองครับ โอเคทุกอย่างตามนี้ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ คลิปในการตี dungeon รายวันระดับโหดนะครับของวันอังคารเนาะ นี่นะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเองได้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของแต่ละตัวเนาะ อย่างลูซี่รีน่าพวกนี้นะครับ เข้าไปดูได้ก็คลิกได้นะครับเข้าไปอ่านได้เนาะแต่ถ้าใครไม่ ขี้เกียจเข้าไปดูนะครับหรือว่าเพิ่งเล่นใหม่แบบดูแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็ ผมสรุปให้ฟังก็คือความสามารถหลักๆของมันในการฮิลหรือว่าการรีเลือดนะครับไอ้ตัวนี้ทางเอรินเขียนว่าการฟื้นฟู และการสะท้อนค่าความเสียหายนะครับอันนี้คือความสามารถหลักของ dungeon รายวันระดับโหดของวันอังคารนี้นะครับ ก็โอเคไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ณเท่านี้เลยละกันก็ขอให้เพื่อนๆและน้องๆนะครับ สามารถผ่าน ตัวนี้ได้เหมือนผมเนาะในวันอังคารนะครับมันก็ ยากระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าของเบ้ง ของเบ้งเลเวลน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับก็ต้องหาตัวอื่นที่ตายยากไปแทนเนาะเพราะว่าการการสะท้อนค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ โอเคงั้นก็จบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ